เจว่าเจนุชมื้อนี้ปล่อยพร้อมกันทั่วประเทศพี่น้อง โอ้แดดแดดโทรศัพท์ถ่ายบ่ได้เอาหลบแดดจักหน่อยก่อนเด้อ FC
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วเอาได้น้องชายมันเอาดิ
พอแล้ว
เล็ดเนี่ยเอาประกันเล็ดน้อยก็เอาไอ้น้องเนาะเอาตัวเอาเลยเอาไปเต็มที่
โอ้คุณตาได้ตัวใดเนาะนะครับ ได้ตัวใดเนาะ
ห้าสี่หก
ห้าสี่หกเอ้าเพิ่นคือบอกว่าหนึ่งหนึ่งเมื่อกี้นี่
สามหาล่าง
จักตามไปตามมันได้ได้ไหน
ผม ผมไป
บ่
เอาไปเอามัน
ผมตั้งหาก
โอ้
ของผมนี่ตั้งหากเนี่ย
ไปเอามัน
ครับตั้งหาก คุณป่าคุณตาถือทุกงวดบ่ครับ
ห่วยว่ากันซื้อว่าถือแล้วซื้อเก็ตหาไหมบอกหกหาไหมแต้มเดียว้
โอ เมื่อกี้นี่คุณตาหยิบตัวใดก่อนครับ
หาสี่หก
ห้าสี่หก
กับกับสามหาล่าง
กับสามหาลางโอ้ยสุดยอดเลยคุณคุณตามาจากไสนอครับ
อยู่นี่แหล้วครับใกล้ๆนี่
ใกล้ๆนี่มันบ่ครับ
ครับ
โอ้จัดหนักจัดเต็มตัวสัน
อาจจะหูจักนี่เพิ่นไปได้ผมอยู่นี่เลยละ
ที่
หมดก้อนหมดก้อนไปหาที่เอ็ดดอกหาศูนย์หาสอง
วันนี้เจ๊นงก็มาเด้อเจ๊นเจ๊นงมุกดาหารสวัสดีครับโอ้ยมื้อนี้จะได้สามตัวบ่
มื้อนี้จะได้สามตัวเลยจ้ะ
โอ้ยสุดยอดปล่อยเดี๋ยวนี้เลยบ่อีก
เป็นล่ำแนวก่อน
อีกจักหน่อยก่อนมันบ่อ้าวโอเครอรอรอพี่น้องรอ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 อืมให้ฟังเพิ่นเว้าก่อนนะครับ เพิ่นเว้าว่าจังไดเมื่อกี้นี่
มันสิข้างสิข้าให้มันจบซะก่อน
บ่จบซะก่อนติเอาพี่น้องอดใจรอกันแล้วกัน ใจเย็นเย็น
เลยเด้อปู่จะฟ้อนยาวๆไป เดียวเลย อืมเอาปู่ไปพักก่อนเด้อลูกเด้อ
ๆเอาพักแล้วบ่ปูข้าน้อยของเขามา
ลูก ยังเขากำลังเปิดอยู่ปู อะไรวะ เขากำลังเปิดเพลง โอ้ยสูบ่ได้เจอกันแต่โดนแล้วบัดนี้ ไปไปใส่ไปเข้าหูเข้าทำบ่ฮะมันเขาทำบ่ได้แล้วแนวนี้นะซ้ำองค์เออเดี๋ยวค่อยเว้ากันให้ลูกหลานมันเฮ็ดเสียงมันก่อนโอ้เนาะ
นั่นนั่นเปิดแล้วเปิดแล้ว
ปูไม้แห้งพี่น้องปูไม้แห้ง
ตกไข่ก็เกือบล้มเนาะ
เต็มที่เลย
เลยบ่
เอาโชว์เลย
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้ขี่มาฝันว่าได้ขี่มาขี่มาแล้วไปปืนลูกซองไหมขี่มาแลนจะว่าไหม
ยิ่งต่ำเลย
ยิ่งขึ้นข้างบนเลยไหมขึ้นต่ำเลย
เว้าทั้งนี้น้ำแน่
อยู่ข้างๆพ่อเอียนี่แหละ
ฝันว่าได้ขี่มาเมื่อคืนน่ะ
ที่
โอ้จับปืนลูกซองแล้วเมื่อคืนนี่ลักไล่ขาผู้ใดบ่ฮู้ยิ่งขึ้นฟ้าเลยเมื่อคืนนี่
บุ้ย
เออโอ้ยว่ะคักขึ้นเนี่ยแท้เนาะดอก
ฝันเด็ดตัวเนี่ย
ฝันดีค่ะ
ได้ยิงปืนฟันดีป่ะค่ะ
แน่นอน
เสียงตัวใดค่ะ
มั่นใจบ่แก้มื้อนี้มั่นใจบ่จ้า มั่นใจ มั่นใจ คือเก่าเปอร์เซ็นต์จ้า โอ้ย คือเก่านั่นล่ะ
งวดที่ผ่านมาตัวใดเก้
แปดหกห้า
ตรงตรง
ตรงตรงๆว่าไม่กลับ
ๆบัดนี้งวดนี้มือนี้เป็นยังไง
ว่าคือเก่า
คือเก่าคือหยัง
ของแท้
ของแท้
สามตัวตรงเลย
ชื่อเท่าไหร่
พันคุณพันคือเรา
ยกดีๆค่ะยกดีๆค่ะ
เย้
อ่านเดี๋ยวฟังเลยค่ะ
เจ้าคือลีลาแท้เจ๊
เออเสื่องเบิ่งแต่ผู้เดียวเถอะ
เจนุชปล่อยแล้วเด้อพี่น้องบ้านนี้
ห้องอยู่อะ
ตัวไหนตัวไหน
ได้ค่ะสามตัวรอบรอบมือนี่ละหนึ่งห้าสาม
หนึ่งห้าสามพี่น้อง
แล้วก็ห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสอง
แค่นี้ละนี่ดิ
ใจบ่ใจตัวใดกูมู
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่อันเบิด
เอา
เอาสามตัวใส่หนึ่งสี่ค่ะ
หมุนหมุนหมุนคือลูกบอลนี่หมุนคือลูกบอล
สไลด์มาสไลด์มาพี่น้องรอแล้ว คือนั่นเห็นแท้ว่าสั้น
อืม
หนึ่งห้าสามแล้วก็ห้าเจ็ดสอง
เจ้าเจ้ามือบังหนึ่งสี่เออ นั่นแหละ
หนึ่งห้าสามกับห้าเจ็ดสอง
ไลฟ์สดทางนี้ไลฟ์สดเจ๊ FC อยู่ในไลฟ์สดสองพันคนนี่คนสิเบิ่งเลขเจ้าสองพันคนน่ะ
อืม
เจนุชปล่อยเด่นล่าสุดพี่น้องสามตัวสองตัว
ตัวไหนบ้างคะเจ๊
อ่านดัง ๆ เจ๊
หนึ่งห้าสามแล้วก็ห้าเจ็ดสอง
สองตัวสองตัว
สองตัว
สองตัวหนึ่งสี่ห้าเจ็ดเจ็ดสี่
ฝันได้เมื่อคืนเลยบ่เจ๊
โอ้เต็มแม็กเลย
ยิ่งเขาบ่เต็มแม็กนั่น
โอ้เต็มแม็กยิ่งเขาเลยปืนลูกซองต่ำไปแล้ว
โอ้ยิ่งขึ้นฟ้าเลยสิ
ขึ้นฟ้าเลย
บ่ดังก้องฟ้า
โอ้ยก็นึกถึงแล้วว่าโอ้ยแต่ว่า
โอ้ยบาดนี้ หยุดจึกหยุดจึกจึกจึก
อืม
เรียกมาอีกนะพ่อ
สไลด์มาสไลด์มาเด้อสไลด์มาเรื่อย
เอาวันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงนะคะสำหรับสามตัวเจนุชเจนุชโตได้เจนุชขอดัง ๆ อีกที
หนึ่งห้าสามแล้วก็ห้าเจ็ดสองสองตัว นี่หนึ่งสี่ห้าเจ็ดเจ็ดสี่
มักหลาย
มักหลายก็หนึ่งสี่
ค่ะ
ๆมักหลายมักแห้งพี่น้องเจนุช
หลายมักแห้ง
แห้ง
ฟันในโค้งสุดท้ายเลยนะครับ
รอเด้อค่ะรอรอเจรอ
มาทางนี้เลยนะเจ๊
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาเอาเอาให้รอ
ย่าเอาบังนาย่าเอาบังนาเจ๊เอาลงอีก โอเค เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะแคปก่อน
สามตัวอะไรหนึ่งห้าสามนะครับ หนึ่งห้าสามสอง
ไปเลยค่ะ
มีอะไรอีกไม่รู้
อาหันมาทางนี้
เอามาหอดเท่าก็ได้
เจ๊
เดี๋ยวซูมให้ดูเดี๋ยวซูมให้ดูครับ
ตัวเลขโลดเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าได้แล้วเด้อสามโตเจนุชนะคะ พันคูณพันเหมือนเดิมไหมคะ
ค่ะเหมือนเดิม
พันคูณพันตัวใดมีสองชุดค่ะ
โอ้เนี่ยเงินเดือนนี้
หนึ่งห้าสาม
หนึ่งห้าสาม
ใช่
หนึ่งห้าสามนะคะ ตัวเน้นพันคูณพันละหาเจ็ดสองเอาเท่าไหร่จ้า
หาเกตสองเอาคือกัน
พอกันเลยบอก
คือกัน
พันคูณพันเด้อจ้านี่ละ
เอาเอาเสมอกันเลยซ้ำกันหมด
เลขฝันเด้อจ้าเลขฝัน ฝันคืนก่อนบวงสรวงเนาะ
จ้า
เมื่อคืนสดๆร้อนๆเลย
สดๆเลยเมื่อคืนนี่
ฝันว่าจังไดก็ค่ะ
ได้ขี่มาขี่มาขาวงามคือหยังนี่ ถือปืนยิงขึ้นฟ้าเลยเมื่อคืนนี่
วันนี้เลยแปลเป็นตัวนี้บ่เลยจังใด
แมนก็เลยมักเลย ก็เลยมักตัวนี้มาเลย
เราแปลเองเด้ค่ะ
แม่เองเฮ็ดเองหมด
เราคิดว่ามันสิเป็นตัวนี้ เรากับมักตัวนี้ไปเลย
แม่น
เอาแคปนะคะ แคปเลย มันคือบ่ตรงกันจักเจ้าละบัดที่นี้ว่าซั่น เลือกเอานะมักเจ้าใดบาดนี้
เลือกเอาแล้ว
ชอบเจนุชก็ซื้อตามเจนุช
ใช่
เดี๋ยวปู่จะส่งขอ
จะขอเลขให้
อืม
เจนุชไปก่อนเอาหมุนไปตั้งคุณบัดนี้หมุนไป
ตอนนี้คนรอเจนุชนะต้องมาเอาเจนุช
เจนุชปล่อยเด็ด
เราดัง
โค้งสุดท้ายนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม
ไปบาน
เสร็จยัง